สวัสดีครับ วันนี้พามาดูแปลงทางเดินเป็นสวนผักนะครับ วันนี้จะนำเสนอ ผักกะเพรานั่นเองนะครับ ตรงนี้จริงๆเป็นทางเดินนะครับ อันนี้คือทางเข้า อันนี้ก็เป็นตรงกลางทางเดิน แต่เนื่องจากโควิดนะครับ ไม่มีคนเข้ามาในที่นี่นะครับ ก็เลยแปลงเป็นสวนผักนะครับ วันนี้ก็พามาดูสวนกะเพราการตัดมีดสามนะครับ <coughs> ครั้งแรกที่เราตัดไปเนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้ก็ใช้เป็นวิธีการเด็ดออกนะครับ แล้วก็ปล่อยเหลือ ให้มันแตกกิ่งอีกประมาณหนึ่งสองตานะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวก็จะเก็บได้อีกก็เว้นไว้สองกิ่งเหมือนกัน หรือแค่ตาเดียวก็ได้นะครับ อย่างตรงนี้เห็นไหมมันก็จะแตกยอดขึ้นมาหนึ่งยอด อันนี้ก็ถ้าเด็ดไปก็เด็ดตรงนี้ ก็นับหนึ่งสองก็ยอดบนก็สามารถเด็ดได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะสดแล้วก็กรอบมากนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมันออกดอกนะครับ ตรงนี้เราสามารถเด็ดดอกทิ้งนะครับ เพราะถ้าไม่ได้เด็ดดอกทิ้งเนี่ย มันจะทำให้ต้นตายเร็วนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นกะเพรามีดสามแล้วนะครับ อันนี้ก็เคยเด็ดมาแล้วโอเคครับ